ไวไฟนี่แบบลุกดีเนาะบ่าวภูมิเนาะ
ครับ
หนังเค็มลุกตวดเลยพี่น้องเอ้ย ลองมองดูครับ หนังเค็ม บ้าน
น่าดู
นาโดน สองแกลลอนเลยวะ
บ่ครับ มันเป็น น้ำธรรมชาติ
ครับบ่ถ่ายบ่ได้มันงามแฮง หน้าฝนนี่บ่าวเตยครับสุดยอดแล้วเนาะ
แม่นครับ
ขับรถเที่ยวนี่ น้องครับ ติดใจแล้วก็หลงใหลในธรรมชาติที่ท่าฝรั่งเกาะสีครามครับ ตอนนี้ผมไม่กูคอนทัวร์แล้วก็เบาเตอเราแซ่บไปน้องเลย เก็บภาพบรรยากาศนี่สุดทางให้เบิ่งครับแล้วก็กำลังจะขับรถเข้าไปที่ตัวเมืองท่าแขกไปหาปั๊มน้ำมันเตรียมที่จะเติมน้ำมันแล้วก็เดินทางไป สะหวันนะเขตครับไปทัวร์ทางสะหวันนะเขตสปป.ลาวไปน้องครับไปหากินปิ้งไก่เซโนแล้วก็ไปหากราบไหว้องค์พระธาตุอิงฮังพระธาตุโพนครับพี่น้องครับ ถ้าฝนตกก็มืดซิดเลยเดี๋ยวเราพบกันที่ อ่าปลายทางที่สะหวันนะเขตครับแต่ว่าจะไปแวะเติมน้ำมันซะก่อนครับพี่น้อง
แม่นแล้วครับ
ย่านน้ำมันหมดนะเพราะว่ามันหาเติมยากครับ
แม่นแล้ว โอ้ งามอีหลีครับพี่น้องเอ้ย
ครับน้ำมันเหลือประมาณครึ่งถังครับแต่ว่าเขาจะเติมให้มันเต็มถังไว้ครับพี่น้อง เจอปั๊มไหนเขาก็เติมปั๊มนั้นครับพี่น้อง มันไปใส่มาใส่มันจะอุ่นใจนะ
ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ
ครับปลอดภัยไปก่อน คือเราต้องหาเติมปั๊มที่มาตรฐานแบบปั๊มสีเหลืองหรือว่าปั๊มพาร์ทหรือว่าปั๊มปตทหรือเปล่าเติมเนาะ
แม่นแล้ว
เอาไปย่านน้ำมันปลอมแปลงอะนะ มันสิได้ล้างเครื่องพี่น้องเลย เอาละครับปั๊มน้ำมันปตทครับเดี๋ยวเราจอดรถแวะพักรถแล้วครับเติมน้ำมันครับเปล่าเติมครับ
อ๋อบ่เห็น ครับผม
ก่อนเดินทางไปนะแต่ผมว่าน้ำมันยังเฮ็ดอยู่บ่ได้ นี่ครับปตทครับพี่น้อง
ปั๊มปตท
ปตท
ซ้ายมือ
เห็นปั๊มปตทแล้วรู้สึกอุ่นใจขึ้นครับเปล่าเติมครับ
ว่าปั๊มยังบ่เห็นปั๊มระดับกลางนะ
อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห
ขอบคุณแล้ววะ
แม่นละ
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราเข้าไปเติมน้ำมันครับ
ปั๊มหลักครับ
ครั้งแรกที่เติมน้ำมันที่สปป.ลาวนี่เนาะเข้ามาเนาะ
ครั้งแรกเลย
ปั๊มปตทครับ อืม
กระส่วนกับแก๊สซัง
เอาเติมแก๊สสั่งกันเนาะไอ้เบอร์
แม่นแหละ แก๊สซังเก้าห้าว่ะ
นี่คือบรรยากาศปั๊มปตทที่เมืองท่าแขกครับเส้นที่จะไปเมือง อ่าเมืองสะหวันนะเขตเนาะ นี่ครับ
แล้ว
ลองมาก่อนมาเด้อ
บ่าวภูมิดีใจขนาดครับพี่น้อง
ดีใจครับแล้วก็รู้สึกว่าโล่งแล้วหาปั๊มน้ำมันเห็นเลยพี่น้องครับ
โอ้ <laughs> ทางน้ำมันทางอยู่ทางฟังฟังดิ
โอ้โอเคโอเคเดี๋ยวย้ายใหม่ครับ โอเคโอเค
ดีใจหลายพี่น้องเลย
ตื่นเต้นลงข้างลงเศร้าพี่น้อง
<laughs> ดีใจ บ่าวภูมิไปเข้าทางครัวก็ได้แม่นแหละเอาทางครัวเข้า
เอาคุณเนาะเอาคุณเนาะ
พี่ทางพี่ทางพี่
ไปบริปั๊มนี่
เออนี่แหละ
โอเคเลยพี่น้องครับ <laughs>
เออบริการวันนี้พี่น้อง นี่ครับ
ถามคนเดินเติมเติมได้เท่าไหร่ฮะสูงสุดนะ
น้ำมัน เอาไปเอากดกระจกลงนี่ สบายดีไอ้
สบายดี
อันสามารถเติมได้หลายปันได
เติมว่าเติมเต็มถังอะไร
เต็มทางก็ได้
อ่า เอา เอาเต็มถังเลยก็ได้
มันเป็นแก๊สสร้างเนาะนี่เนาะ
เนาะ
อ๋อเอาเต็มทางเลย
อ่า แก๊สสั่งเอาเต็มถังเลยเด้อ
เอาพี่น้อง เติมน้ำมันครับ
สั่งเลยครับ
เป็นแก๊สสร้าง
ครับนี่เป็นบรรยากาศที่ปั๊มน้ำมันปตทที่เมืองท่าแขก
เต็มถัง
ข้าวโพดสปป.ลาว
ปั๊มน้ำมันมันก็มีห้างอาหารมีอย่างไรครับพี่น้องครับข้างในนี่ พนักงานบริการหลายคนเนาะ ครับน้อง แก๊สสร้าง ทีมงาน อีดอกทอง <laughs> เออซ่องเพื่อนพี่น้องซ่องใหม่ครับฝากอย่าด้วยครับเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยนะครับนี่ ทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube Channel เนาะ อ่าชื่อซ่องมันจะไหนนะ
ดอกทอง Channel
ดอกทอง Channel
เป็นภาษาอังกฤษเด้อ
เป็นภาษาอังกฤษ สะกดได้ไหม
D O K แล้วก็ขีดอะนะ
underscore นะวะคิดว่าขีดซื่อๆขีดตรงกลางเออขีด
ขีดตรงกลางอะนะ อ่าแล้วก็ T O N G
T O N G
แล้วก็ Channel
Channel ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ดอกทอง Channel โอ้ในการในการในการพี่น้องกดติดตามด้วยครับเด้อ อันนี้ดีครับมีอย่างครับนี่ โอ้มีอย่างอันนี้ นมอุดม โนตอุดม เมืองนครครับเต้ตลอนทัวร์ครับพี่น้อง
เมืองท่าแขกครับเดี๋ยว
เมืองท่าแขกว่าเดี๋ยวนี้วะโอ้
แม่น
เพิ่นมาท่าแขกเพิ่นเป็นเต้ตลอนทัวร์เมืองท่าแขกแล้ว
แม่น
เออ
จำทางเมืองบ่ได้
จำทำเมืองบ่ได้แล้วครับพี่น้องเอาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับทั้งสองช่องนะครับ
เท่าไหร่ให้
อ่าสองแสนเก้าสิบห้าพัน
สองแสนเก้าสิบห้าพันกีบเบาเตอครับ
สองแสนเก้า
ครับเดี๋ยวผม จ่ายเงินถือให้หน่อยครับ
สองแสนเก้าสิบห้าพันกีบ
อุ่นใจแล้วในการเดินทางมันพี่น้องเอ๋ยน้ำมันเต็มถังแล้วไปพุละฮอดเราใต้บัดนี้ฮะ
อ่า เออ บ่เบิดบ่เมื่อครับ
นี่แหละครับ
ครับเพราะว่าถ้าเมิดนี่คือจูง หรือยู้ครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับมื้อนี้เฮาเอาทีมงานมาสองคนพุ่น
อยู่ช่วยกัน
บ่าวภูมิเราสลาดได้บ่าวภูมิปกติมากันสองคนไอ้น้องครับ
สอง ครับ
รอบนี้ย่านน้ำมันบ่พอก็เลยเอามาหลายคน
สองแสนเก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองกีบ นี่ครับ
มือหนึ่งใช้เงิน
โอเค
หลายแสนได้เฮาเนาะ
ครับพี่น้องครับ
อันนั้นมาเนี่ยอันนั้นเท่าไหร่ฮะ
สองแสนเก้าสิบห้าพัน
อุ้ย
เท่าไหร่ฮะ
ลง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 
<laughs>
ลงลงเป็นใบใบใบแสนเลยนะลงลง
เออ
ลงลง ลงไปลงไงลงลง แม่นเนาะ
เอาเท่าไหร่เอาให้เราไล่ไปก่อน
สามแสนสามแสน
สามแสน
ครับ ที่ปั๊ม
เอา เสียภูมิเติมไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำมันแก๊สซังนะครับ จำนวนสิบห้าลิตรพี่น้อง เป็นเงินกีบอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง กีบพี่น้อง เนาะ อันนี้เราก็สบายใจแล้วสำหรับการเดินทางในทริปนี้นะครับเพื่อสิไปสวรรณเขตพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราไปกันครับพี่น้องครับ
ครับ
ครับพี่น้องตอนนี้บ่าวเตอและก็ทีมงาน ทั้งสี่คนนะครับผมว่าจะเป็นแม่โคงออนทัวร์ครับบ่าวภูมิใจแม่โคงออนทัวร์เนาะ แล้วก็มี ดอกทองชาแนลนะครับเต้ตะลอนทัวร์นะครับสิพากันเดินทางไปสวรรณเขต
ครับ
แล้วก็มีความสบายอกสบายใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราได้น้ำมันแก๊สสั่งใส่รถเรียบร้อย
ครับ ครับ
ก็สิไปได้บัดที่นี่กันเลยนะครับพี่น้องไป
แม่แล้ว
ไปเลาะกันครับพี่น้องครับปะโลงโปงเปียง
จวด
โอ้ยเบิดดีเบิดซาบ่าวภูมิเต็มถัง
อยู่นี่ครับนี่กำลังขึ้นกำลังขึ้น
กำลังขึ้นเนาะโอ้ได้การบาดนี้
ครับแม่แล้ว แม่แล้วครับ
พี่น้องปองไปเฮาไปบาดนี้
ไปครับ
โอ้ยานบาดนี้
ไปอุ่นไปแบบอุ่นใจเพราะว่าตอนนี้น้ำมันเต็มถังแล้วพี่น้องครับเขาเจอปั๊มในในในระยะประมาณหกกิโลเมตรเขาจะเต็มตลอดเปล่าเตอครับ
อ่า
จะให้มันลุกขึ้นถังกันนะ
เติมไว้เติมไว้นะครับเพื่อความสบายใจ
ครับปลอดภัยในการเดินทางครับ ไปกันครับพี่น้องสวรรณเขต
จั่ว
เข้าน้ำมาทำหมู่บ้านแคมทางครับพี่น้องครับอากาศข้างหน้าจะเป็นหมู่บ้านต้มเหล้าขายเบาเตอครับ
หมู่บ้านทางหน้านี่บ่
นี่แหละครับเหล้าต้มกับหนังเค็มถือว่าเป็นสินค้า เมนูที่เพื่อนเอามามักเอามาว่าขายอยู่แคมทางเบาเตอครับเส้นทางที่จะไปเมืองเซบังไฟนะครับ
อ๋อ ครับ ต้องได้แวะเนาะ
ครับ
ตามหาสาวเซโน
<laughs> เบาเต้หิตาหาสาวเซนูได้เลยนี่ นี่เบาเตอครับนี่บ้านนี้ครับเพื่อนขายหนังเค็มเบิดบ้านเลยพี่น้องนี่ นี่ครับ
เป็นห่วงเป็นห่วงเนาะ
ครับหนังเค็มนี่
เค็มเนาะ
ครับ
ผลิตหนังเค็มมาต่อไป
เดี๋ยวเอา จอดแล้วก็ซิมเบาเตอครับ ซิมหนังเค็มกับเหล้านะเหล้าขาวนะ
โอ้เป๊กเนาะ
พริก
พูดละเป๊กเนาะ
ครับ หมู่บ้านพระหมู่บ้านเห็ดหนังเค็มขายพี่น้องเลยบ้านนี้ครับ แต่เมื่อดีหนังเค็ม พอละกี่บ้าน
เปิดเป่าภูมิ
นี่ร้านเหล้าครับ
ฮอดแล้วเนาะ
พอแล้วครับ
หมู่บ้านนี่เนาะ
หิวน้ำสิน้ำไม่กินเบาเตอครับ
ว่า
น้ำมันน้ำจักจักคนละ
เหมือนลัง
ครับ
ตุกเนาะ
ที่เห็นวางในในตู้หรือเบาเตอครับไม่ได้เป็นน้ำเปล่าเลยฮะ
เออ
นี่ครับพี่น้องครับ
เหล้าอ่ะ
เออ
เราต้มได้นี่เบาเบาเตอตลอนทัวร์นี่
คนละตุกคนละตุก
แม่นเหลียวซิมเนาะ
ครับอันนี้บ้านยังครับไอ้
โบจัก
เดี๋ยวลงไปถามเดี๋ยวลงไปถาม
<laughs> จำซื้อบ้านมาได้ครับต้องลงมาถามชาวบ้าน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปถามเลย
แม่นแล้วครับ
เดี๋ยวเฮาบ่าวภูมิ
ครับ
เฮาสิให้อีดอกทองเฮาได้ซิมเบิ่งนะ
ซิมเหล้าบ่นี่ครับพี่น้องครับ
เออ
ร้านขายเหล้าอยู่ริมทางเลยพี่น้องเอ้ย
สัปดาห์ไหม
ครับ
คนละตุกไปเลย
ถ่ายผู้หลัง
พุดห้านพุดบ่าวภูมิ
ร้านนะบ่
เออสิสิมีของหลายห้านพุด
ครับ พี่น้องครับที่เห็นอยู่แม่นน้ำเปล่าด้วยครับเหล้าต้มพี่น้องขายอยู่แคมทางเลยเนาะ
เป็นหมู่บ้านเลยเนาะอืม
อะไรเนาะร้านนี้เนาะ หรือว่าจะเบิ่งสก่อนบ่าวเต๋อเอาซี่บ่าวเต๋อครับเฮาพอร้านไหนที่ขายหนังเค็มนี่กับเหล้าเฮาแวะเลยบ่าวเต๋อครับ
อ๋อ
นี่ครับพี่น้องครับเหล้าต้มอันนี้ดองยาบ่าวเต๋อครับ
อันนี้อู้บองยาพร้อม
บองยาพี่น้องเลยนี่
ห่วย
ป้าผุดลายเทศครับเหล้านะ
ซื้อจากตุ๊กหนึ่งนะแบบดองยาฮะนะ
ครับ
ถือไปนำฮะนะเออ
เหล้าเหล้าต้ม
ถือบองยาไปนำพี่น้องโอ้ธรรมชาติดีขนาดนะ
หมู่บ้านต้มเหล้าขายเนี่ยนะครับอันนี้ก็แม่น
นี่นะบ่าวภูมิ
ครับ
เอาไปกระล่อนไปเลยนะ
นี่ครับนี่แวะชิมเนาะ
นี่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 โอ้ยได้การได้นี่หนังเค็มพร้อมบ่าวภูมิ
นี่ครับพี่น้องครับ ร้านขายเหล้าต้มเหล้าบองยามีทุกกษัตริย์ทุกพี่น้องนี่
อืม อยากจื้อป่ะนี่
กับแก้มก็มีครับเบาตือครับเดี๋ยวเขาไปซิมครับเบาตือ
ไปแล้ว ลองมึงดู
ครับ
สิเป็นที่ถึกตาถึกใจหรือบ่นะครับไปเลาะเบิ่งครับพี่น้องไปแล้วบ่าวภูมิลงไปก่อนหมู่แล้วบ่าวภูมิฮะขอบ่ท่าหมู่เลยได้เลยนี่อืมของพ่อเพิ่นของเพิ่นมักกันนะพี่น้องเออบ่าวตี้ดิมักอยู่ติ
ไม่ได้มาครับแต่ลงมาแล้ว
บ่ บ่บันไดบ่ครับพี่น้องฮอดแล้วนะครับหมู่บ้านหยังยังบ่รู้จักชื่อเดี๋ยวสิลงไปถามเพิ่นก่อนว่าเป็นหมู่บ้านหยังเนาะครับเนาะพี่น้องกำลังโซกันกำลังซุ่มกันอยู่นี่นะอ้าขนาดพี่น้องนี่เอาเป็นแกลลอนเลยได้นี่ว่าพูดว่ามาเอามาเอาเป็นแกลลอนเลยพี่น้องเลย <laughs> ไปไปถามเบิ่งนะครับว่าเป็นบ้านหยังเนาะ
อันนี้ก็แม่น
เอ้ยอัน
แม่น่ะล่ะ
อันนี้มันบ้านหยังเกาะ
นาโดน
บ้านนาโดนเนาะ
แค่พี่น้องเลยเพื่อขายเหล้าอยู่ริมทางแบบนี้
อืมบ้านนาโดน เฮ้ยคือมีหลายสีแท้นี่
หนังเข้มพี่น้องเลย
บองยานะฮะ
อันเป็นสีสีนี่บองยาบ่
โดย
ยาหยังอันนี้
ยา
กินข้าวแซ่บ
แซ่บดีเจ็บหลังเจ็บแอว
กินข้าวแซ่บดีเจ็บหลังเจ็บแอวโอ้ยเฮ้ยอยากได้เด้
เด้อ
บ่าวพุ่มเขานั่งรถหลายนะ
เอา ลิขสิทธิ์
มีแบ่ผู้อ้าพุ่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่หยังอันนี้แบ่แล่นความถนนพี่น้องคักขนาดยังวะเบาเต้ก็สิเอาเมื่อจากแกลลอนหนึ่งพี่น้องไอ้สองแกลลอนเลยวะ
บ่ครับ มันเป็นน้ำธรรมชาติครับ
บ่
แม่นครับ
โอเคสะ
เขาเอิ้นว่าอันแก๊สโซฮอล์
โบยแก๊สโซฮอล์
เอาไว้ฆ่าเชื้อเติมน้ำมันเวลา
เดินทางไกล
แม่นยาน้ำมันมืด
โดย เอายืนโอ้พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งหม่องกรรมวิธีการผลิตครับอืมผลิตการจี้หนังพี่น้องเอ้ยนี่ในครัวเพิ่นเลยเพิ่นจี้ให้เลยครับพี่น้องอืมเพิ่นอีตนชาติทีมงานเนาะบ่าวภูมิเนาะ
ครับแม่ค้าใจดีนะบางเตอครับจี้เดี๋ยวที่มากินฟรีเลยครับพี่น้อง
อืม อีตนชาติทีมงานก็เลยจี้หนังเค็มสู่กินซะแล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่โอ้ยควันไหม
สูบไฟซะเลยครับ
ไม่ใช่ไฟในสวงนะครับ
ไฟในเตาครับ
อันนี้ไฟจีหนังเค็มรับประกันความแซ่บความนัว
ครับเราขายนี่ถูกต้องแล้วบอกเถอะครับ
ก็เป็นสีอย่างสีเนาะ
เราขายนะราคาเรามันต้องมีแนวกับแก้มเหมือนนะ
อืมโอ้ไม่ไม่ไวไฟนี่แบบลุกดีเนาะบ่าวภูมิเนาะหนังเค็มลุกตวดเลยพี่น้องเอ้ย
ครับ
ลองมองดูครับ หนังเค็มบ้าน
หน้าโดนหน้าโดน
นาโดน
หน้าโดนหน้าโดนโตไปตัวหน้าน่ะปนเนีย
เงียบครับ
มัน
โพเนีย
คนนี้
เจอไปตัวหน้านี่
โพเนีย
ปนเนีย
โคเงีย
หน้าโดนปนเนีย
อืม
บ้านตัวหน้าละตีพระ
โอ้บ้านตีผ้าขายเนาะ
เออตีพระตัวหน้าเจ้านี่แหละสารหัวสารมวย
โอ
ไม่ปล่อย
อืม
้สารมวยสารไม้กวาด
อืม
อืม
ครบชุด
เป็นนั้น
อยู่ในบ้านพุ่น
โอ้ต้มในบ้านเนาะ
เฮ็ดบ่มอเขาเจ้าอยู่ข้างค่ะ
ครับครับ
อืม
อืม
ปู่บ้านต้มเหล้าขายเนาะบ้านนี้เนาะ
อืมตุ้มเราขายเราก็เจ้าหนึ่งเข้าซุกนี่แหละ
มันจักอีกี่ครับแม่นี่
ห้าสิบได้
ห้าสิบเนาะ
อืม
ถ้าบ้านผมมันจะเป็นสี่สิบห้าหรือสี่สิบสี่สิบบ้านเฮาเนาะ
อืม สี่สิบดีกรี
ถ้าเป็นบ้านผมจะสี่สิบดีกรี
อันเราต้มบ่
ครับเหล้าเหล้าขาวแหละ
คันนั้น
เหล้าขาวทั่วไปแล้วเหล้าต้มบ่เนี่ย
บ่เราเราต้มนี่เขาเจ้าก็บอกหัวเสือออกก็มีได้
โอ้เมาบ่นี่
เมาอันนี้คันแม่นเราสี่สิบลูกกีเนี่ยพวกใดเขาเขาเจ้าเคยกินเขาเจ้าคอเราหรอเขาเจ้าว่าบ่ปุ๊ก
อืมพี่น้อง มีทิปเข่าพร้อมเลยพี่น้องเลย
โอ้ครับ
กินไม่ไอเขาจะจะ
โอ้มีแกงหน่อไม้เลย
โอ้มีอะไรนี่
แกงหรือไหม
พี่น้อง
ไม่
แกงหน่อไม้เพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยบ่าวภูมิเอาบ่แกงหน่อไม้เฮา
เอาละ
กินกับหนังเค็มเนาะบ่ติเนาะ
พี่น้องครับ อีแม่เพิ่นใจดีแห้งพี่น้องครับที่หนังเค็มไม่กินแก้มเหล้าขาวครับ
เฮ้ เออคักเลย
ครับขนาดไหน
เข้ามาในครัวเพิ่นเลยเด้นี่
เรียนนะครับเป็นบรรยากาศท่องเที่ยวมีความสุขพี่น้องเอ้ยเห็นอาหารข้างทางกับแวะกินแวะซิมไปเรื่อยครับ
ผู้สาว บ้านนาโดนครับพี่น้องเอ้ย เนาะ
เขามีผัว
ตะกี้เพิ่นก็เป็นสาวแล้วตะกี้เป็นผู้สาวตะกี้เนาะ
เป็นความบนกับทั่วเพิ่นเห็นวิธี
เนาะแม่เนาะ
บรรยากาศวิถีชีวิตของพี่น้องชาวลาวว่า
ตะกี้เป็นผู้สาวเนาะตะกี้เนาะ
เออ
ในแต่ละหมู่บ้านนี่
เดี๋ยวนี้เป็นมีผัวแล้ว
ข้างทางนี่เพิ่นที่อย่างเนี้ยนะครับพี่น้อง
เป็นหมดทีละ
ผัวไปสอนนักเรียน
เป็นคู่ป่ะ
เลย
โอ
ผู้ส้อนยังไง
สอนนักเรียนอยู่บ้านเฮานี่แหละ
โอ้นี่มาแล้วนี่
โอ้บ่าวภูมิมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับกับแก้มชั้นดีครับ
เออ มาแล้วผู้สาวมาแล้วเอ
หนังเค็มบ้านหน้าโดนครับพี่น้องครับ
อโอ้ยบ่แม่นเลยหนังเค็มหนังเค็มพี่น้อง
สาวลาวให้สุกินได้ครับพี่น้องนี่
หนังเค็มงัวบ่หรือควาย
ควายเลยควายเลย
หนังเค็มควายเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยหนังเค็มควายได้นี่
ครับครับครับพี่น้อง
ของแท้ของแท้มาเลยไหมเอาบ่าวภูมิย่ำก่อนเด้อเจ้ามาเอากล้องมาเขาสิถือให้นี่
พอพอ ได้ได้
อืมให้บ่าวภูมิเราย่ำก่อน
นี่ใช่ดีกว่าพี่พี่
เออ
นี่ครับพี่น้องมาแล้วครับอาหารนะครับซิมเหล้าขาวบ้านนาโดนครับจี้หนังเค็มพี่น้องเอ้ย
เฮ้
ผลิตอยู่บ้านนี้เลยครับพี่น้องนี่ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อที่ท่าแขกนี่นี่
โอ้เอาเบิ้งครับพี่น้อง
ผมให้บอลเตอร์ซิมก่อนเรากันนะ
ฮะตามอาวุโสบ่
ครับเอาไหมเจ้า
อ๋อ อาวุโสเนาะ
เอาอะไรปะ
หน่อยนึงหน่อยนึง
เอานี่บอกเตอร์ครับพี่น้องครับ
พอ บ่บาดคอ
พอแก้เมื่อยครับแก้เมื่อย
อืมพี่น้องนี่หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่
ครับ
พอมันบ่บาดคอ
เป็นไง
หอมดิ
เป็นไงครับรสชาติแห้งบ่ปุกบ่หรือว่ากินง่ายบ่อันนี้เดี๋ยวแก้มนี่
เนาะ
ไวบ่เจ้าพี่น้องครับ
ลองมึงจะหน่อยหนึ่ง
คนดัดเขี้ยวกินหนังเค็มพี่น้องเอ้ย
ลองจะหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเอามองมันอ่อนๆอมไว้นะครับพี่น้องไม่ได้ย่ำหรอกบอกเลยก็ได้
ครับ
อืม
แข็งกินยากเนาะ
อืม
คนนัดฟันน่าจะกินมาได้พี่น้องเอ้ย
อืม อืมแล้วกาพี่น้อง
ครับ
หอม หอมเลยบ่พุ่มเลย
ครับ
แซ่บเลย อืมเอาลองหมดเลยหน่อยนะบ่พุ่มมะ
โอเคครับเดี๋ยวผมซิมตามผมในบัดนี้ฮะ ข้าขนาดพี่น้องเอ้ยกินเหล้าขาวแก้มหนังเค็มมานั่ง โอ้มันหน่อยโพดป่ะนี่ ครับซิมอยากซิมนี่สิดอกรสชาติเป็นไงนะปกติเหล้าขาวเนี่ยผมก็บ่กินหรอกครับพี่น้องแต่ว่ามาเบิ่งบรรยากาศระหว่างทางมันต้องซิมได้ว่ามันจะต่างกับฝั่งลาวอยู่บ่นะ
อ๋อ คนใจเนาะ เอาตุ้ยหนังเค็มใส่
เราห้าสิบดีกรีเนาะ
อืม
แห้งปุ๊บ
จวดลงไปเลยเด้
หนังเค็มแซ่บ
อืม
แซ่บมาก
นัวขนาด อืมเข้ากัน
เหล้าขาวบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ฮ้อนมันฮ้อนมันเลยฮ้อนใน
ท้องวับวับ
แห้งนะอืมมันแห้ง
บ่ได้เส มันเป็นตัวเช็คลำไส้
อ๋อ
ว่าไส้เฮาสั้นหรือไส้เฮายาว มันลงไปจนฮอดสุดไส้พอดี
เอาแก๊สเอาแก๊สลง
อืมแก๊สโซฮอล์ลงไปเลย อืม อืมน้องยำยำน้องเข้ม
แซ่บแซ่บบ่เค็ม คุณนะพี่น้อง
โอ้ บรรยากาศไหม
ชาวบ้านพี่น้องเอ้ย
อืม
มาเบิ่งมาเบิ่ง เรื่องสบายดี ไปใช้มาโน่นี่ โอ้ยัง
สิมีอย่างมีตัวมีตัว
โอ้มีหอยพี่น้องหอยหอย
มีตัวหอย
เอามากินน้อยหอยยังเฮ้ยหอยหอยเดือหอยหอมเนาะ
หอยเดือหอยหอม
ไปไปไป
ใส่แกงหน่อไม้บ่ตัวนี้
บ่บ่ใส่เก็บเมื่อซื่อ
จี้เนาะ
เอาไปเลี้ยงปะ
ๆบ่เอาแม่คันอยากเลี้ยง
หืม
เอาแม่คันอยากเลี้ยง
เนาะ
เรื่องบ้านไหนนี่
เอาไปเลี้ยงปะ
ถ้าโดนเลย
ถ้าโดนเนาะ
โดย
เดี๋ยวขอบใจเด้อ
อืม
จ้า
อยู่เพื่อนไม่ได้ขายเหล้าปะ
บ่
อืม
มีแต่ไปเชียร์ให้เดี๋ยวย่าขายมัสลียังไม่ได้ขายมื้อนี้
น้องครับเนี่ย
โดยโดยโดย อืม
บ้านโดนพี่น้องเลย
อืมบอกพุ่มบอกพุ่มบอกพุ่ม
ขายเหล้า ทางนี้มดบ้านเลยนะผู้สาวผู้สาว
บอกพุ่ม นักเรียนนักเรียน
ตอนนักเที่ยงครับพักเที่ยง
อืม
ผู้สาวผู้สาวมาเด้อกินหนังเค็มมาเด้อ <laughs> มาเด้อมากินหนังเค็มมาเด้อ
อืมผู้สาวเขาเลิกเรียน
ตอนนักเรียนเพิ่นพักเที่ยงครับมาย่างมากินข้าวเลย
อืมว่ะ
แม่น
ไปหากินข้าวอยู่เพื่อนเนาะ
ประหยัด
รายการพี่น้องเลยแซ่บ